ทำไมถึงชอบการสัก
ชอบรอยสักมาตั้งนานแล้วนะส่วนมากมันจะเป็นเรื่องความคิดทัศนคติลงไปบนตัวมันจะคอยย้ำเตือนเราตลอดเวลาอย่างแบบอันเนี้ยเราสักคำว่าสติ กับเส้นชีพจรซึ่งมันเกิดขึ้นในตอนที่เราอ่ะเหมือนเป็นซึมเศร้าแล้วเราพยายามจะกรีดข้อมือตัวเองแล้วเราก็กรีดข้างนี้ มันจะคอยเตือนใจเราว่าสิ่งที่มีค่าที่สุดอะทั้งชีวิตแล้วก็สติ
บนตัวมีลายหมากี่จุดคะ
น่าจะ 6ค่ะ อันนี้ก็คือตัวนี้ค่ะ
ชื่ออะไรคะ
อาลังค่ะ ตัวเนี้ยไม่มีเขาเรียกเป็น Guardian Dog เราให้เป็นหมาแบบเหมือน หมาองครักษ์อะไรไหมประจำตัวอันนี้เป็นโลโก้บ้านค่ะส่วนนี้ชื่อเลยาค่ะ อันนี้เอลลอยแล้วก็ตัวนี้เควินจริงๆก็ เรื่องที่รักมักที่ชังอะเนาะสักบนตัว <laughs> ไอ้อย่างเงี้ยอารังคือแบบเป็นหมาที่รักที่สุดเลยถึงขั้นแบบว่า คือคนเรารักหมามันจะมีหลายแบบใช่ปะรักแต่ว่าถ้าช่วยหมาตัวนี้มาแล้วเรารักมากแต่ถ้าเขามีบ้านที่ดีกว่าเราก็แบบยินดีอ่ะเพราะเรารักคือการแบบว่าให้เขาไปเจอสิ่งที่ดีแต่อารังนี่คือรักแบบว่าถ้าฉันขอทานเธอก็ต้องไปขอทานกับฉัน
นึกออกแล้วมีลายอะไรที่เกี่ยวข้อง กับเรื่องราวในชีวิตอีกไหมคะน้องหมาตัวไหน
เควินค่ะเป็นหมาจรที่ช่วยไว้ที่มหาลัยแล้วสุดท้ายเขาต้องจบชีวิตไปแบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะไรเงี้ยมันเลยค่อนข้างสะเทือนใจเรามาก
เล่าได้ไหมคะ
คือตอนนั้นเราเรียนอยู่มหาลัยแล้วเควินเนี่ยเป็นหมาจรที่แบบว่าเราสนิทกับเขามากช่วงหนึ่ง ที่มหาลัยเขามีนโยบายกำจัดหมาแล้วเราอ่ะเป็นห่วงเควินมากแล้วตอนนั้นน่ะเควินน่ะขาเจ็บพอดีแล้วเขาแบบวิ่งกระเพกกระเพกมาหาเราแล้วก็เลยแบบโอเคต้องช่วยละก็เลยเอาไปรักษา ก็ถือโอกาสนั้นนะหาบ้านให้เขาเลยแล้วก็หาบ้านได้ไปอยู่พิษณุโลกแต่ปรากฏว่าพออยู่ไปได้2 เดือนเขาทำเควินหลุดไปนะคือแบบเหมือนเควินเขาพยายามหนีออกจากบ้านอยู่แล้วเพราะว่าเหมือนเขาแบบอยากหาเรา เพราะว่าฟังเขาเล่าก็คือแบบน้องหอนหาอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาไม่ได้เล่าให้เราฟังตั้งแต่ คืน2คืนแรกที่เควินหอนหาเพราะว่าถ้าเรารู้ตั้งแต่แบบคืน2คืนแรกว่าเควินเป็นหนักอยู่ขนาดนั้นน่ะเราก็คงจะแบบ ไปรับมาเลี้ยงเองอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เราก็แบบโหมัน เราทำอะไรไม่ได้เลยอะคือมันหายไป2 เดือนแล้วว่าเราจะไปตามทันได้ไงแล้วก็เลยแบบก็คือนั่งรถทัวร์ขึ้นไปพิษณุโลกแล้วก็ไปตามหาอยู่แบบอยู่หลายวันให้อาสาแถวพิษณุโลกแบบช่วยกันหาแบบสุดๆคือตอนนั้นแบบว่าแชร์กันออกไปเยอะมากที่จะหาเควินอะไรเงี้ยแล้วพอหาอยู่แบบ 2-3 เดือน ก็มีคนบอกว่าเหมือนแบบเขาอะไปโดนรถชนแล้วก็มีคุณป้าที่แบบแกแบบเลี้ยงอาหารให้อาหารหมาจรอยู่แล้วว่าคอยดูแลอยู่ แล้วแกก็แบบว่าเหมือนเขาอะ ค่อยๆแบบเหมือนซึมอะเหมือนตรอมใจ <laughs> แล้วแบบค่อยๆแบบหงอยแล้วค่อยๆป่วยแล้วก็ค่อยๆแบบก็ตาย เราก็เลยแบบเสียใจมาก <laughs> ขอโทษ <laughs> คือเป็นเรื่องที่เราไม่ค่อยเล่าเพราะเราเล่าแล้วแบบเราเสียใจเราก็ยังเสียใจอยู่ทุกวันเลย มันก็เลยเป็นตัวที่แบบเรา รู้สึกว่า เราผิดกับเขามากอะแล้วแบบเราก็เลยแบบ รักเขามากแล้วก็เลยสักเขาไว้
จะร้องไห้ไปด้วย
<laughs> คือแบบ แล้วหนูเอาเขามาเขียนเป็นหนังสือเลย เป็นหนังสือเล่มก่อนหน้านี้เป็นหนังสือที่รวบรวมเรื่องราวหมาแต่ละตัวที่ช่วยมาทั้งดีแล้วก็ไม่ดีแล้วเควินก็จะเป็น เรื่องหลังสุดที่เราแบบเขียน แล้วเราก็ไม่สามารถกลับไปอ่านได้เพราะว่าเราอ่านแล้วเราก็แบบร้องไห้ แบบคิดว่า ถ้าเลี้ยงเองแต่แรกก็จบแล้วอะ
หนึ่งสองสามมองกล้องครับ เออลุคนี้น่ารักดี
มันมีคลิปหนึ่งที่เขาอัพลงใน YouTube อะ มันก็คือเป็นช็อตที่เควินวิ่งมาหาเราที่มหาลัยแล้วก็วิ่งมาแบบเอาหัวมาดุนเรามาอ้อนเรา แล้วเราก็แบบดูคลิปนั้นที่ไรเราก็ยังแบบแล้วมันเป็นคลิปที่เอามาใช้หาบ้านเควินอะ
อืม
ลงใน YouTube อะแล้วเราก็ยังรู้สึกเสียใจทุกวันนี้ว่าแบบ โหถ้าย้อนกลับไปได้นะคือไม่หาบ้านเลยอะจะเลี้ยงไว้เองหมดเลย
บูนี่เป็นพันธุ์พิทบูใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเป็นพิทบูน่ารัก
น่ารัก
เอาตู่ไปไหนอะ
หลบกันหลบกันกลัวกลัว
ลูกไป ประชุม
ลุง โอ้ยลงมาแล้วโอ้โหรักนิดหน่อยไม่ได้เลย
อุ้ยตืด ตืด
ไม่บูอย่าพึ่ง เรารอก่อน
ตัวนี้คือใครคะ
อันนี้ลุงตู่ค่ะ
น้อง หมาจรเหรอคะ
เป็นหมาจรค่ะตอนนี้เขาอยู่มา 7-8 เดือนแล้วยังไม่ได้บ้านเลย เขาแก่แล้วไงเขาเลยแบบโอกาสได้บ้านมันยากแล้วก็เป็นหมาดำอีก
เราเรื่องค่าใช้จ่ายในการดูแลน้องหมาคะ
ส่วนมากก็หาเองค่ะแล้วก็รับงานอย่างอื่นเพิ่มเช่นอย่างตอนนี้รับฝากเลี้ยงหมา แมวก็รับลิงก็รับงูก็รับหมดนะคะก็มีขายหนังสืออย่างเงี้ยค่ะคือหนังสือเล่มนี้ค่ะมันเกี่ยวกับพืชผักผลไม้ที่น้องหมาสามารถทานได้แล้วก็มันก็จะมีรวม แนะนำพวกอาหารเสริมต่างๆกินกลูโคซามีนหรือคอนดรอยตินอย่างเงี้ยมันช่วยอะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะคือค่อนข้างรวบรวมสรรพคุณหลายๆอย่างที่น้องหมาแบบกินได้ไม่เพราะว่าอิมไม่อยากเน้นที่ว่าอาหารเม็ดหรืออาหารบาร์หรืออาหารอะไรเราอยากไปเน้นที่อาหารเสริมมากกว่าอย่างเงี้ยค่ะก็เราฝึกนะคะเอามาฝากฝึกที่นี่กับไปฝึกให้ที่บ้านแล้วแต่กรณีไปฝึกด้านทั้งคำสั่งแล้วก็ปรับพฤติกรรมค่ะ
เหตุผลค่ะที่ทำให้คุณอิมยังคงแบบมอบความสุขให้กับน้องหมา
หมามันมอบความสุขให้กับเราก่อนช่วงหนึ่งที่เรารู้สึกว่าตัวเราไม่โคตรไร้ค่าเลยพอเราได้ไปช่วยหมามาเราได้หาบ้านให้เขาแล้วพอเราได้เป็นสะพานให้เขาแบบเนี้ยเราได้เห็นการเปลี่ยนแปลงในมุมที่ดีขึ้นรู้สึกว่าชีวิตก็รู้สึกแบบมันมีค่าขึ้นมาอย่างเงี้ย
สำหรับใครที่สมมติดูรายการอยู่ตอนนี้แล้วอยากได้ลุงตู่ไปเลี้ยงให้ปะ
ให้
ใช่
ให้
แต่ก็คือเรามีวิธีการคัดกรองบ้านยังไงอะคะ
ลุงตู่ อย่างแรกคือเราเล่าขอบชิดก่อน สองคือทุนทรัพย์ในการดูแลหมาเพราะว่าอย่างยกตัวอย่างอย่างลุงตู่อย่างเงี้ยเขาแก่แล้วอ่ะอีกไม่นานก็คงมีโรคถามหามีอะไรอย่างเงี้ยเป็นโรคชราอะไรอุ้ย
อืม <laughs> ว่าเขาแก่ไง
ขอโทษขอโทษโอ้ย
โอ้ย
เอ้ยอาบน้ำแล้ว
ช่วยเหลือหมาไปอีกนานแค่ไหนอะคะ
ก็ เรื่อยๆค่ะจนกว่าจะแบบ จนกว่าจะ โอ้จนกว่าจะเป็นหนี้จนจ่ายไม่ไหวมั้ง
Facebook ชื่อว่า
ไอวารินค่ะ
ไอวารินภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษค่ะ